สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพบกับประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มอบหมายกลุ่มงานคุ้มครองแรงงาน จัดอบรมโครงการส่งเสริมสิทธิหน้าที่แรงงานนอกระบบผู้สูงอายุ สู่เส้นทางสายใหม่หลังวัย หกสิบ ปี ณ อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลเกาะเพชร ตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายเดชาแก้วเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะเพชร เป็นประธานเปิดการอบรม วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้แรงงานนอกระบบกลุ่มผู้สูงอายุได้พัฒนาตนเองในการดูแลปกป้องคุ้มครองสิทธิ มีการเรียนรู้ความเหมาะสมของช่วงวัย สามารถรับรู้สิทธิและเข้าถึงการบริการจากภาครัฐ เข้าถึงระบบการคุ้มครองทางสังคมอย่างเหมาะสม ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหก นาวาเอกยุทธชัยไพศาล หัวหน้าชุดตรวจประเมิน และคณะเข้าตรวจประเมิน เข้าตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ชุดสหวิชาชีพ ณ ศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือ อำเภอขนอม อำเภอสิชล อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยให้แนะนำการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน พร้อมทั้งได้มอบขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติงานภายใต้ของข้อกฎหมายของแต่ละหน่วยงาน
ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหก เวลา สิบสี่นาฬิกา นายกันตพิช ประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบเครื่องมือขั้นพื้นฐานชุดการฝึก ให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ผ่านการฝึกอบรม ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ ณ ห้องประชุมกองสวัสดิการสังคม สำนักงานเทศบาลนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิช ประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมครอบครัวเปราะบาง ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ โดยมีแนวทางการดำเนินงานภายใต้โครงการพัฒนาจังหวัด ครอบครัวมั่นคง สังคมสุขภาพดี จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ ห้า ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีจำนวน สอง ครอบครัว โดยมีเภสัชหญิงนันทวรรณ วิเชียร เป็นประธานในการติดตามเยี่ยมครอบครัวเปราะบาง วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มอบหมายให้นายสุชาติ ภัควนิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการประชุมได้มีการตรวจสอบรายละเอียดประเด็นการพัฒนา วัตถุประสงค์ แนวทางการพัฒนา ตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย และการกลั่นกรองรายละเอียดโครงการที่จะนำเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม มีผู้เข้าร่วมการประชุม ห้าสิบ คน วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัทวรรณ สังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการดำเนินการจัดตั้งและร่วมประชุม หน่วยบริการชุมชนแรงงานนอกระบบตำบลสวนขัน ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลสวนขัน อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อชี้แจงภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และภารกิจที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และโรงเรียนพลเมืองสวนขัน จำนวน สามสิบ คนเข้าร่วมประชุม
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรมพัฒนาองค์ความรู้ดังนี้
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวรัตนา นาคแก้ว นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพทีมสหวิชาชีพ และภาคีเครือข่าย เพื่อป้องกันและช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์รุ่นที่หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะการฝึกปฏิบัติงาน ให้แก่ทีมสหวิชาชีพ ในการดำเนินงานป้องกันและช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ได้อย่างถูกต้อง ตามกระบวนการของกฎหมาย และแนวปฏิบัติที่กำหนดไว้ โดยเฉพาะกลไกการส่งต่อระดับชาติ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ให้ครอบคลุมทุกมิติ ซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สิบ ณ โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวนทั้งสิ้น หกสิบ คน และมอบหมายให้ นางสาวพันธิวา พิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน ในงานแรงงานประมงทะเล ผ่านทางระบบออนไลน์ โดยมีเจ้าหน้าที่ทีมสหวิชาชีพแต่ละศูนย์ประจำไปโป้ เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมท่าเรือจังหวัด เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลประจำจังหวัด พนักงานตรวจความปลอดภัยจาก ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเล เข้าร่วมรับฟังการบรรยาย เรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยบนเรือประมง และชี้แจงแนวทางการตรวจสถานประกอบกิจการ ตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในงานประมงทะเล และในวันเดียวกัน ยังมอบหมายให้นางสาวปัทวรรณ สังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการ ฝึกอบรม ให้ความรู้ พระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผ่านทางระบบออนไลน์ โดยมีข้าราชการส่วนกลาง และข้าราชการจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด มีผู้เข้าร่วมการอบรม หนึ่งร้อย คน การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวนหนึ่งราย เป็นเงินประกันการทำงาน ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าและเงินค่าชดเชย ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานเร่งรัดดำเนินการ เพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์โดยเร็ว และได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง ให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือตามกฎหมาย ว่าด้วยการประมง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ปฏิบัติตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าว โดยสัมภาษณ์คนต่างด้าว โดยใช้แบบคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน จำนวน สิบเก้า ราย แบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา สิบหก ราย สัญชาติกัมพูชา สาม ราย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสาระดีๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ